เอามาดูกัน อ่ะใบนี้นะครับ มีสายสะพายมาให้นะ นะครับ ก็ด้านล่างไม่มีตัวระบายน้ำ นะครับ อันนี้เขาจะบอกว่า ความจุ สิบจุดห้า ลิตรนะครับ พลาสติก เอ บี เอส พลาสติก เอ บี เอส นะครับ Made in Japan นะ <coughs> ตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างเก๋นะครับผม ก็ถ้าไม่มีที่วางนะครับ สามารถเปิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ เอานี้ออกมา ดันไว้แบบนี้นะครับ นี่เป็นที่วางของนะครับ หรือจะเป็นที่วางแก้วก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้ เห็นไหมครับ มีซ้ายขวาเลยนะฮะ วางได้สี่ใบนะครับ วางได้สี่ใบแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดวิธีเปิดกระติกก็ง่ายมากนะครับ กดตรงนี้นะครับ กด กดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยกขึ้นแค่นั้นเอง นี่นะครับ ตัวกระติกจะจุได้ไม่เยอะนะครับ แต่เหมาะสำหรับนักดื่มนะครับนะ เหมาะสำหรับนักดื่มแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเก็บก่อน วิธีเก็บก็ง่ายมากนะครับ ประมาณนี้นะ เอาที่วางแก้วมา นี่นะครับ ที่วางแก้วแบบนี้ นะครับ นี่ง่ายเลย แล้วสภาพก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ สีซีด มีรอย มีอะไรพวกนี้บ้าง นะครับ ขนาดความกว้าง ยี่สิบสอง เซน ความยาว สามสิบสอง เซนนะครับ ความสูง อ่า ยี่สิบแปด เซนนะครับ ขนาดใบนี้ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ซะเหมาะกับการพกพานะครับผมนะ